ให้ว่าหวยออก ศูนย์เก้าห้าแปด
ฝันอยู่ที่โรงเรียนเลย
ครับ
ยายทวด
ครับ
เคยติดตามตัวเลขนี้ที่เคยมาบอก เคยบอกไหม
ก็เพิ่ง เพิ่งจะบอกเนี่ยครับแต่แต่ก่อนก็เขาก็บอกเอง
อืม
ลอย ๆ ไปก็ถูกบ่อยอยู่
อืม แปลว่าเด็กมีเซนส์
ก็ไม่ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่
อันนี้เป็นคุณพ่อใช่ไหมลูกสาว
ครับแต่ถ้าเกิดพาไปนอนต่างที่ อะไรเงี้ย เขาจะชอบบอกว่า "พ่อได้ยินเสียงอะไรไหม?" อะไรเงี้ย
อืม มีเซนส์ในเรื่องนี้ด้วย
<chuckles> อา น่าจะ ไม่รู้ครับ น่าจะมีมั้งเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
ค่ะ อ่า เป็นพ่อค้าขายแตงโมเนาะ
ครับ
ค่ะ เมื่อกี้ก็ได้อุดหนุนไปแล้วด้วยนะคะสองลูกนะคะ
<chuckles>
ค่ะ เคยมาไหมคะที่นี่อะค่ะที่
ไม่เคยเลยครับ ครั้งแรก
ครั้งแรกเปล่าค่ะ
ครับ
เคยมาขายของแถวนี้ไหมคะ
เคยผ่านมาครั้งแรก เหมือนกัน
อ๋อแต่ยังไม่เคยแวะ
อืม
ครับ แล้วเห็นแวะกินข้าว
มา
แล้วก็เห็นศาลปู่ก็เลยแวะกราบ
อืม
อืม
ก็เลยแวะกราบปู่องค์ดำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ อธิษฐานว่าจั่งใดเนาะค่ะนี่
บอกว่าถ้าลูกมีโชคมีลาภ ถ้าให้เลขก็ให้ธูปไหม้ให้หมด ถ้าไหม้ไม่หมดก็แสดงว่าไม่ได้ให้
อืม
อ๋อ
อืม
ก็อันนี้คือจุดธูปเสี่ยงทายใช่ไหมคะ
ครับ
จุดธูปเสี่ยงทาย
เอ่อ แล้วเคยถูกหวยไหมคะ เคยเล่นหวยถูกหวยไหมคะ งวดก่อน ๆ
แฟน แฟนถูกอยู่ แต่ผมไม่ถูก ผมไม่ค่อยได้เล่นครับ
อืม
อ๋อ
แต่แฟนเล่นอยู่
แฟนถูก
ใช่
แล้วเขาได้ตัวเลขมาจากไหน ความฝันหรือว่าเสี่ยงแบบนี้ จุดธูปหรือว่าความฝัน หรือว่าได้มายังไงคะ
ไม่ ก็ได้จากฝัน แล้วก็ลูกสาวบอก
อืม
ด้วย
อืม
ลูกสาวกี่ขวบคะนี่
ลูกสาวคนโต ห้า คนเล็ก สองขวบครึ่งเกือบ สาม ครับ
คนโตกับคนเล็กคนไหนบอกคะ
อืม
คนโตครับ
คนโตบอก
อืม
ครับ
ห้าขวบ
ครับ
อ๋อ เป็นคนบอกแม่
คือเขาจะ แม่นหรือเปล่าคะ บอกแม่นไหม?
ก็ ถูกบ่อยอยู่นะครับ
อ๋อ ส่วนมากแฟนจะได้โชคจากลูกสาว
ใช่ครับ
อ๋อ คือจะมีโชคตลอดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่จากลูกสาวบอก อะ แต่มื้อนี้ ผ่านมา
ผ่าน ผ่านมาแวะเห็นศาลปู่องค์ดำ ก็เลยแวะกราบหน่อยครับ
อืม
แวะกราบเลยก็ขอพรด้วย แล้วก็ขอโชคลาภด้วยใช่ไหมคะ
ขอขอ ครับขอพร ขอโชคลาภท่าน
จากการจุดธูปเสี่ยงทาย
ครับ
ค่ะ จุดไว้แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอ
ครับ
นะคะ ตัวเลขนะคะ จากธูปเสี่ยงทายนะคะ
ถ้าไหม้หมดแสดงว่าปู่ให้ ถ้าไหม้ไม่หมดปู่ไม่ให้ บอกปู่ไว้อย่างงั้น
อืม บอกปู่ไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ครั้งแรกนะคะ เดินทางมาก็เลยแวะมากราบไหว้ขอพร แล้วก็ขอโชคขอลาภด้วย ตัวเองเป็นคนที่ไม่เล่นใช่ไหมคะ
อะไรครับ
ตัวเองเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้เล่นหวยเท่าไรอะ
อ๋อ ค่ะ
แต่แฟน แฟนเล่น อยู่
แฟนเล่นอยู่จะได้โชคได้ลาภบ่อยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
จากลูกสาวให้บ้าง จากฝันบ้าง
ครับ
อืม ค่ะ วันนี้ก็มาจุดธูปที่ศาลปู่ ตัวเองจะซื้อหรือว่าจะให้แฟนซื้อค่ะตอนนี้
แฟนครับ
ให้แฟนซื้อเหมือนเดิมนะคะ
<chuckles>
งวดนี้ลูกสาวให้ยังครับ งวดนี้ท่านลูกสาวให้หรือยังครับพี่
ให้อะไรนะศูนย์เก้าห้าแปด
ศูนย์เก้าห้าแปดให้แล้ว
อืม
ครับ
ศูนย์เก้าห้าแปด
ศูนย์เก้าห้าแปดให้ตัวงวดหรือตัวไหน
อันนี้คือบอกเลยบอกค่ะ
เขาบอกเมื่อวานครับ
บอกเมื่อวานสดๆเลย
อืม
ครับ เขาว่าเขาหลับแล้วเขาฝันว่าทวดมาบอกเขา
ศูนย์
อืม
เขาบอกเขาบอกว่าเขานอนหลับแล้วก็ฝัน
ครับศูนย์เก้าห้าแปดครับ
ศูนย์เก้าห้าแปด
ยายทวดมาบอก
ยายทวดมาบอกตัว
มาบอกเป็นตัวเลย
อืม
ศูนย์เก้าห้าแปด
วันนี้เนาะ
ศูนย์เก้าห้าแปด ศูนย์เก้าห้าแปด เลขสี่ตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กระดาษแค่นี้
ไปดูทูบจะเหมือนกันกับเลขที่ลูกสาวบอกหรือเปล่านะ
ศูนย์เก้าห้าแปด ลูก อืม ธูปพ่อจุดเนาะ จะตรงกันกับเลขของลูกหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ครับ
พี่มาจากจังหวัดไหนครับ
ผมอยู่กาญจนบุรี
กาญจนบุรีโอ้มาไกล
เป็นคนเมืองกาญ
กาญจนบุรีมาถึงสุรินทร์ก็พอสมควรเนาะ
ได้แฟนคนบ้านนาลุ่ง
แฟนอยู่บ้านนาลุ่งนี่เองครับ
เนาะ
บ้านนารุ่งอ๋อตรงหลักกิโลเก่าแต่ก่อนเนาะ
อืม
นารุ่ง
แฟนบ้านนาลุ่ง
หลักกิโลฝั่งนู้นเนาะ
อ๋อ ที่ว่าจะโผล่ไปบ้านตึมได้ครับ
ครับใช่ใช่นา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
รุ่ง
เอ่อ อยาก อยากถามว่า ลูกสาวฝันว่าปู่มาบอกเขาฝันว่ายังไงคะ
ทวด ทวด
เออ ทวด อืม เขาฝันว่ายังไง
เห็นเล่าให้ฟังเมื่อวานว่าอะไรว่า ไปโรงเรียนแล้วนอน
ค่ะ
บอกทวดมาหา ทวดมาบอกว่า ไอ้อะไรของเขานะ เขาบอกผมเมื่อวานว่า ทวดมาให้เลขหนูมาบอกหวยหนู
อืม
ฝันกลาง
แล้วถ้าถูกให้เอาตังค์ให้ทวดด้วย
อื
อ๋อเหรอ
<chuckles>
ม
ฝันกลางวันเนี่ยบ่
ครับ
ไปฝันที่โรงเรียน
ที่โรงเรียน
โอ้
กี่ขวบแล้วครับ
ห้าขวบ
ห้าขวบ
อืม
น้องมีเซนส์ตัว
นอน
แม่นนะ
นี้เนาะ
เออ น้อง
เป็นน้องมีเซนส์
ฝันกลางวันจะแม่นนะอืมฝันกลางวันแม่น
คือน้องจะฝันแม่นเนาะ
จดให้หน่อยเลขอะไรนะพี่เลขอะไรนะครับเลข
แต่แต่น้อง บอกบ่อยอยู่
บอกเลขอะไรนะ สี่ตัวแล้วเลขอะไรเมื่อกี้นี้ครับ
เลขสี่ตัวที่น้องบอก
ครับ
จ้ะ
ศูนย์เก้าห้าแปด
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 ครับ
ทวดมาบอกอย่างนั้นเนาะ
ทวนบอก
ทวดมาบอกน้องฝันกลางวันเนาะ ฝันที่โรงเรียนเนาะ
ใช่
ครับ
อืมคือน้องจะบอก
น้องห้าขวบ
เอ่อ ความฝันจะแม่นเนาะค่ะเนาะ
แม่น
คล้ายๆกับน้องมีเซนส์เนาะ
น้องมีเซนส์นี่แหละ
น้องจะมีเซนส์
บอกหลายรอบเลย บอกถูกสามตัวหลายรอบเลย
อ๋อ
อ๋อ
อะไรครับ
แล้วก็บอกแม่ถูกตลอดเนาะ
ถูกตลอด
ถ้าพูดไปแล้วคือตั้งแต่บอกถูกกี่งวดติดแล้วคะนี่น้อง
แม่มันไม่งวดไม่ติดหรอกบางทีก็เว้นงวด งวดเว้นงวด
อ๋อ
บางทีก็ สองงวดถูกที
แต่
อืม
แต่ถูกบ่อย
ส่วน อืม
อันนี้ค่ะโคโชว์ตรงนี้ให้พี่ก็โชว์นี้หน่อยเนาะ
แต่ส่วนมากแล้ว
ครับ
แต่ส่วนมากแล้วน้องก็จะบอกอะเนาะ
เลขา อ่า ตัวนี้เลยเนาะ
ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ
อ่ะพี่โชว์หน่อยครับอ่ะ
ครับ
ตัวนี้เลยเนาะ
อืม
บอกเป็นสี่ตัวเลยตัวไหนงวด
ค่ะ
สี่ตัว
นี้
สี่ตัวนะคะ
ศูนย์เก้าห้าแปด
เออ
นี่เลขน้องน้องอ่าฝันแม่นเนาะน้องมีเซนส์เนาะ
น้องมีเซนส์
เออ
ศูนย์เก้าห้าแปด
ชื่อน้องอะไรเนาะค่ะ
พรรษา
น้องพรรษา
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 อ๋อ น้องห้าขวบ
อ่า
น้องพรรษาห้าขวบ
นะคะ
ชื่อชื่อชื่อเล่นหรือชื่อจริงเนี่ย
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่นน้องพรรษา
ครับ
อ๋อน้องพรรษา
น้อง
น้อง
นะคะเนาะ
พรรษา
พรรษาจะให้เลขในช่วงเข้าพรรษาพอดีเลย สี่ตัวนะโอ้
<laughs>
ศูนย์เก้าห้าแปดนะคะเนาะ
ค่ะ
ศูนย์เก้าห้าแปดดูดูเลขทูปว่าจะตรงไหมนะครับ
มาหมดหรือยังเนาะคะเลขธูป
ยังครับ
อ๋อรอเลขธูปของพ่อเนาะค่ะเนาะอันนี้คือเลขลูกสาวฝันแม่นนะคะเนาะน้องมีเซนส์
จะไม่ไม่หมดแต่แล้วมั้ง ปู่ไม่ให้แต่แล้วมั้ง
หมดหมด
ทำไมหมดไม่ได้ตัวนี้เลยครับงาน
อืมหมดค่ะ
หมดแน่นอน ปู่ให้แน่นอน
<chuckles> เนี่ยแล้วตรงท้ายมัน ตรงท้ายเหมือนจะไม่เกิดเลขไง ตรงท้ายธูปเหมือนจะไม่ไม่ให้ไม่ให้เห็น
อ๋อ
เมื่อกี้นี้อธิษฐานว่าไงนะ
ว่าถ้าจะให้ผม ถ้าให้ผมมีโชคมีลาภให้ธูปไม่ไหม้ให้หมดดอก
อืม
แต่อันนี้มันไหม้น่าจะไม่หมดมั้งท้ายไม่ไม่เปิดเนี่ย เลขท้ายไม่
อืม
หมดหมดมัน
ยอมเปิดให้
เปิดค่ะเปิดกำลัง
หมด
อืม
อีกนิดเดียวเนาะค่ะเนาะเผื่อเขาให้สองตัวเนาะค่ะเนาะเผื่อสองตัวสามตัว
อาเดี๋ยวให้คนมีฝันไปเขียนให้อีกเลขธูป
<chuckles>
สี่สองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ตัวนี้บ่
สี่สองเนาะข้างบนเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะตัวที่สามกำลังจะเปิดให้เห็น
เขียนใส่ตัวนี้เลย คนมีฝัน
สี่สองมันยังไม่หมด
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเนาะ
เหมือนเลขสาม
ตัวเลข
สามนั่นแหละเนาะ
ตัวเลขสามบอกเดี๋ยว
สามกับแปดตัวเดียวกันเด้อ
เออตัวเลขสามอยู่ตรงนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนให้
กระดาษ
เนาะ
พี่ได้ขอตัวนี้ได้เลขทูปกับพี่ก็ขอครั้งแรกที่ศาลปู่องค์ดำ
ค่ะสี่สองสามนะคะ
สี่สองสาม
แล้วก็อย่าลืมว่าสามกับแปดตัวเดียวกันนะคะ
อ่า
สี่สองสาม สี่สองแปดนะคะ อันนี้คือเลขธูปของ อ่า พ่อค้าที่ขาย อ่า แตงโมนะคะเนาะ แม่เอ้อพ่อของน้องพรรษานะคะ ที่ยายทวดนะคะ มาเข้าฝันบอกกลางวันแสกๆด้วยเด้อนะคะเอฟซี
พ่อน้องพรรษาชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ อืมน้องพรรษาชื่อ
น้องพรรษาแหละ
พ่อของน้องชื่ออะไรนะพ่อ
อ๋อ
อ๋อพ่อของน้องชื่อ
ดุกครับ
พี่ดุ
ชื่อดุเหรอ
ดุก
ดุ๊ก
ดุก อ๋อดุก
อ๋อพ่อดุ๊ก
ดอสดุดุ <laughs> ชื่อดุนะครับอ่านี่ครับ
ความเชื่อ
ใช่
ความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ครับ
แต่เราเชื่อลูกที่เราพูด
ใช่
ว่าเขาเห็น เพราะสายสัมพันธ์ที่เราเคยได้อยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่ แล้วเขาไม่ได้บอกเรา
ยังติดตามดูแลหลานอยู่
เขาเราไม่ได้บอก เขาไม่ได้บอกเราครั้งเดียว
ค่ะ
ใช่
หลายครั้ง
อืม หลายครั้งที่บอกว่าเห็นคุณยายทวด
ใช่
อ๋อ นะคะ อย่างนี้ ก็คิดว่าคุณยายเขายังมาดูแลอยู่เนาะ อะฮะ เขาให้โชคกับครอบครัวด้วยนะพ่อ ศูนย์เก้าห้าแปด
ใช่ครับ
บางคนถึงกับถามว่าเด็กเนี่ยให้ตัวเลขไหม บางคนเนี่ยถามยังไงก็ไม่บอก
งวดที่มันออก เก้าศูนย์ห้า เขาก็บอกตรง ๆ เลย <chuckles>
เต็มๆ เลย
เก้าศูนย์ห้า
ครับ
เขาตัดเล่นก็ได้ ศูนย์ห้า
ค่ะ
ก็ถือว่าน้องให้ สอง ตัวท้าย
มันมันเคยออก เก้าศูนย์ห้า ข้างบนใช่ไหม
สามตัวอืม
อ๋อ สาม ตัว
ใช่ ที่งวดต้นปีหรืออะไร
ใช่ มันนานมาแล้วแหละ
ต้น
อืม
ต้นปีอะ
แต่จำได้อยู่
ต้นปีอะ
อืม
เก้าศูนย์ห้า หรืออะไร
ค่ะ
เขาบอก
เขาบอก สาม ตัวตรงเลย
อันนี้กลับมาเข้าพรรษา
<unintelligible>
ศูนย์เก้าห้าแปด ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้า เอาละค่ะ เอฟ ซี ตัวเดียวกันแล้วล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเจ้
ใช่ค่ะ
โอเคนะคะ เข้าพรรษามีหัว มีเฮง เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็คิดว่ายายทวดมาให้โชคตอนเข้าพรรษา ก็อยากให้ทำบุญให้หรือเปล่า
ก็
เราเตรียมพร้อมที่จะทำบุญให้
เขาบอกว่า ใช่ ทำให้ทุกปีอยู่แล้ว
อืม
ทำให้ทุกปี
อืม
อยู่บ้านเราทำทุกปีอยู่แล้ว ครบรอบเราทำอยู่แล้ว
เข้าพรรษาอยากให้ลูกหลานได้มีเงินทำบุญไง
บอกพ่อถ้าเกิดว่า อะไรนะ ถ้าเกิดว่าถูกหวย ทวดบอกให้โอนตังค์ให้ทวดด้วยนะ แล้วทำไงอะโอนตังค์ ทำบุญเหรอลูก
<chuckles> ทำบุญนั่นแหละ
ก็น่าจะใช่นะพ่อ
อืม
เพราะว่าน้องยังเด็กเนาะ
<chuckles>
เขาก็พูดไม่เป็นใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
โอนเท่าไรคะ
โอ้ ไม่ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ไม่
ถ้า
ไม่รู้ไม่รู้
บอก
น้องเขาบอกให้ทำบุญเฉย ๆ <chuckles> ผมก็
อื ม
อืม
ไม่รู้
นึก
เอาไปเลย ศูนย์เก้าห้าแปด ทำบุญให้ด้วย
ค่ะ
<chuckles>
อะฮะ เลขโช เลขให้โชค
ครับ
แต่ก็คิดว่าเราเสี่ยงโชคเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ
ใช่ครับ
ฟังน้องเล่าให้ฟังแต่ถ้าเป็นแอดโดนใจ
ใช่
ใช่
แล้วบางทีเขา กับ กับทวดเขานะ เขาจะไอ้นี่ตลอด บางทีเขาก็บอกว่า "พ่อวันนี้ทวดมาหาที่โรงเรียนอีกแล้ว"
อืม เขาจะมองเห็นใช่ไหมคะ?
เหมือนน่าจะเห็น ผมก็ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
เพราะว่าเด็กเนาะ
เราไม่เห็นน่ะ ผมไม่เห็นแต่แต่ลูกครับ
ใช่แต่ว่าเขาเป็นเด็กอะ เขาเป็นเด็กที่บริสุทธิ์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เขาอาจจะให้เห็นก็ได้
ครับ
นะคะ เขาถึงได้มาบอกพ่อเนาะ
อืม
ครับ
อือฮึ
ไปโรงเรียน ผมไปทำบุญให้ ให้ไอ้ขนมไอ้ที่เป็นข้าวโพดหลอดอะ แก แกตอนมีชีวิตอยู่แกชอบกิน
ค่ะ
อือฮึ
แล้วผมไปทำบุญ ไปทำบุญปุ๊บ พอเย็นเขากลับมาจากโรงเรียนเขามาบอกผมว่า "พ่อทวดได้รับบุญแล้วนะ"
อืม
นะครับ
อืม พูดเป็นเนาะ
ค่ะ
อืม
ทั้ง ๆ ที่เราไม่ได้บอกเขาว่าเราไปทำบุญให้ทวด
โอ
อืม
้
ทวดมาบอกเขาที่โรงเรียนว่า
คุณยายทวดมาบอก ได้รับแล้ว
ได้รับบุญแล้ว
ค่ะ
อืม ขนลุกไหม ขนลุกเนาะหลายครั้งที่ลูกเล่าให้ฟัง
ครับ
เป็นเรื่องจริงด้วย
ใช่ จริง
แต่ขอให้เป็นเรื่องจริงในเรื่องของตัวเลขด้วยนะ เอฟ ซี
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
เนาะ
งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ ถือว่าแอดได้มา เอ่อ มาพบคุณพ่อ ได้เล่าความฝัน อ๋อ ไม่ใช่ ได้เล่าตัวเลขที่น้องเขาบอกว่ายายทวดมาเล่าฝันให้ฟังเป็นตัวเลขนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี คนมีฝัน แล้วก็แอดมณีเพชรพารวย
ครับ
นะคะ ก็ให้ตัวเลขนี้เป็นงวดแรกนะคะ ขอให้ได้โชคด้วยเข้าพรรษานะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะ
ครับ ครับผม
จ้ะ
คะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ๆ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ